สวัสดีครับ วันนี้น้องนโมจะพาทุกคนมาดู location สุดฮิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันทอง หมอหลวง และล่าสุดเรื่องพรหมลิขิตครับ ที่นี่ก็คือท้องพระโรงกรุงธนบุรี ซึ่งเมืองโบราณได้ทำการสำรวจรังวัด และสร้างขึ้นใหม่ในขนาดที่เล็กกว่าสถานที่ต้นแบบ โดยตัวอาคารจะมีลักษณะเป็นทรงไทยชั้นเดียวแบบตรีมุขแบ่งเป็นท้องพระโรงส่วนหน้าสำหรับออกว่าราชการและขุนนางเข้าเฝ้า ติดกันกับอาคารด้านหลัง เป็นพระที่นั่งขวาง คือส่วนพระราชมณเฑียรที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ท้องพระโรงกรุงธนบุรีที่สร้างขึ้นณเมืองโบราณ ได้จัดทำภาพจิตรกรรมฝาผนัง เขียนเป็นภาพพงศาวดารกรุงธนบุรีเล่าเรื่องราวตั้งแต่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 การกู้อิสรภาพไปจนถึงการสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ไว้ภายในสวนพระราชมณเฑียรเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ ได้เรียนรู้พระราชประวัติการกอบกู้บ้านเมืองของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นเองครับ มาเที่ยวตามรอยละครทั้งทีได้เก็บความรู้ดีๆ กลับไปด้วยใช่ไหมล่ะครับ เมืองโบราณ สมุทรปราการ เที่ยวไทยได้ในที่เดียว